สวัสดีครับวันนี้ลุงชายมาพบสมาชิกผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์อีกเช่นเคยขอให้ทุกท่านรับฟังรับชมอย่างมีวิจารณญาณมิได้มุ่งหมายเพื่อทำธุรกิจใดๆขอขอบคุณเจ้าของบทความเรื่องเล่าเรื่องราวรวมถึงผู้ทรงความรู้ทั้งหลายที่ได้คิดค้นบันทึกเรื่องราวต่างๆการนำเสนอหากเนื้อหาไม่ตรงกับความเห็นของท่าน ก็ขออภัยด้วยบางคลิปบางตอนอาจมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างก็รับฟังรับชมกันด้วยวิภัชวาทีซึ่งแปลความหมายว่ามองความจริงอย่างวิเคราะห์ขอเชิญติดตามได้เลยนะครับ เรื่องสั้นฟังเพลินที่จะนำเสนอในคลิปนี้เป็นเรื่องราวจินตนาการให้ชื่อว่า มนต์รักกลางไร่อ้อยขอเชิญติดตามเลยนะครับเดือนเมษายนเป็นช่วงที่แดดแผดเผามากที่สุดของบ้านหนองจอกอำเภอบ้านไร่อุทัยธานี แต่สำหรับขวัญฤดีหญิงสาววัย 38 ปีผู้เป็นเจ้าของไร่อ้อยสายธาราผืนกว้างใหญ่แสงแดดที่สาดส่องคือสัญญาณของความหวังและรายได้ขวัญฤดีไม่ได้มีผิวขาวผ่องเหมือนกับสาวในเมือง เธอมีผิวสีน้ำผึ้งที่เกิดจากการทำงานกลางแจ้ง เรือนผมยาวถูกมัดรวบอย่างกระชับเผยให้เห็นใบหน้าเรียว ที่ประดับด้วยรอยยิ้มอย่างจริงใจเสมอแม้ในยามที่เธอต้องเดินตรวจงานในไร่อ้อยที่เขียวขจีสุดลูกหูลูกตา วันนี้เป็นวันสำคัญ เพราะเป็นวันที่โรงงานน้ำตาลลิน จะเข้ามารับอ้อยงวดแรกขวัญฤดีกำลังยืนคุมคนงานตัดอ้อยอย่างขมักเขม้น จู่ๆรถกระบะสีขาวที่เต็มไปด้วยฝุ่นก็แล่นเข้ามาจอดเทียบข้างศาลาพักหน้าไร่สายธาราชาลี ชายหนุ่มวัย 40 ปีก้าวลงจากรถเขาคือวิศวกรการเกษตรจากกรมส่งเสริมการเกษตร ที่ถูกส่งมาช่วยดูแลและให้คำปรึกษาในเรื่องการเพิ่มผลผลิตอ้อยในพื้นที่แห่งนี้เขาดูหล่อเหลาและภูมิฐาน ผิดกับชาวบ้านทั่วไปที่ทำงานในไร่สวัสดีครับคุณขวัญฤดีชาลีเอ่ยทักด้วยรอยยิ้มอบอุ่นเขาถือสมุดจดรายละเอียดเล่มหนาและแว่นกันแดดสีชาขวัญฤดียื่นผ้าเย็นและน้ำอ้อยคั้นสดให้เขาทันทีสวัสดีครับคุณชาลีมาตั้งแต่เช้าเลยนะคะ ร้อนๆอย่างนี้ ต้องเติมความหวานสักหน่อยค่ะ อ้อยที่ไร่สายธารา หวานที่สุดในตำบลเลยนะคะชาลีจิบน้ำอ้อยจนหมดแก้ว หอมหวาน สดชื่นจริงๆครับ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมผลผลิตอ้อยที่นี่ ถึงได้คุณภาพดีขนาดนี้เขามองรอยยิ้มของเธอแล้วรู้สึกได้ถึงความสดใสไม่ต่างจากรสชาติของน้ำอ้อย ความสัมพันธ์ของคนทั้งสองเริ่มต้นขึ้นท่ามกลางกองอ้อยที่ถูกตัดใหม่ๆและกลิ่นหอมหวานของน้ำอ้อยคั้นสด นับตั้งแต่วันนั้นชาลีแทบจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของไร่สายธาราเขาเข้ามาช่วยขวัญฤดีติดตั้งระบบน้ำหยดวางแผนการใช้ปุ๋ยและแนะนำเทคนิคใหม่ๆ ในการจัดการกับศัตรูพืชวันหนึ่ง ขณะที่ทั้งคู่กำลังตรวจดูแปลงอ้อยที่เพิ่งได้รับผลกระทบ จากแมลงศัตรูพืชขวัญฤดีเกิดอุบัติเหตุลื่นล้มเพราะพื้นดินที่เปียกและขรุขระข้อเท้าของเธอบิดจนไม่สามารถเดินได้ชาลีรีบเข้ามาประคองเธอไว้เขาสัมผัสได้ถึงความร้อนจากผิวของเธอ และกลิ่นเหงื่อจางๆที่ปนกับกลิ่นหอมของดินและอ้อยโอ๊ย เจ็บจังเลยค่ะ ขวัญฤดีนิ่วหน้า อย่าขยับนะครับผมจะอุ้มคุณไปที่ศาลาพัก ชาลีพูดอย่างหนักแน่น เขาช้อนร่างขวัญฤดีขึ้นมาอย่างง่ายดาย ด้วยความแข็งแรงของเขาขณะที่เขาอุ้มเธอร่างกายของทั้งคู่แนบชิดกันขวัญฤดีเงยหน้ามองใบหน้าคมสัน ที่เต็มไปด้วยหยาดเหงื่อของชาลีหัวใจของเธอเต้นแรงจนแทบจะทะลุออกมา ขอบคุณนะคะคุณชาลี ไม่เป็นไรครับเป็นหน้าที่ของผมอยู่แล้วที่ต้องดูแลเจ้าของไร่ คนนี้ ชาลีตอบพร้อมรอยยิ้มแต่ดวงตาของเขา มีบางสิ่งที่ลึกซึ้งกว่าคำว่า หน้าที่ ความใกล้ชิดในไร่อ้อยทำให้เมล็ดพันธุ์แห่งความรู้สึกดีๆเริ่มงอกงามในใจของคนทั้งคู่ วันเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วฤดูเก็บเกี่ยวครั้งใหญ่กำลังจะมาถึง ผลผลิตปีนี้ดีเยี่ยมเกินกว่าที่คาดการไว้ทุกคนในไร่ต่างมีความสุข เย็นวันหนึ่งขวัญฤดีและชาลีกำลังยืนอยู่บนเนินดิน ที่มองเห็นไร่อ้อยสายธาราทั้งผืนอ้อยที่พร้อมเก็บเกี่ยว เป็นสีทองเหลืองอร่ามรับแสงอาทิตย์ยามเย็นที่กำลังจะลับขอบฟ้า ทุกอย่างที่นี่สมบูรณ์แบบมาก เลยค่ะคุณชาลี ขอบคุณจริงๆนะคะ ขวัญฤดีกล่าว ด้วยน้ำเสียงซาบซึ้งชาลีหันมาเผชิญหน้ากับเธอ แสงสีส้มทองจากดวงอาทิตย์ยามเย็นสาดส่องใบหน้าของเขาทำให้ดวงตาของเขายิ่งดูเป็นประกาย คุณขวัญฤดีครับ ตั้งแต่ผมเข้ามาที่นี่ผมไม่ได้มาแค่ทำงาน ไม่ได้มาแค่เป็นวิศวะเกษตร เขาเว้นจังหวะก่อนจะเอื้อมมือไปกุมมือของขวัญฤดีไว้ ผมรู้สึกรักที่นี่รักไร่อ้อยนี้และที่สำคัญที่สุด ผมก็รักคุณด้วย ขวัญฤดีตะลึงเธอไม่คิดว่าเขาจะพูดออกมาตรงๆ หัวใจของเธอเต้นระรัวอย่างควบคุมไม่ได้ เธอค่อยๆ เอื้อมมืออีกข้างไปสัมผัสใบหน้าของเขา น้ำตาแห่งความปลื้มปริมเอ่อล้นออกมา ขวัญขวัญก็รักคุณชาลีค่ะ ชาลีดึงร่างเธอเข้ามากอดอย่างอ่อนโยน ท่ามกลางบรรยากาศที่อบอวลไปด้วยกลิ่นอ้อยสุก และแสงสุดท้ายของวันไร่อ้อยสายธาราไม่ได้เป็นเพียงแหล่งทำมาหากินอีกต่อไป แต่กลายเป็นพยานรักที่งดงามและมั่นคงของคนทั้งสอง อีก6 เดือนต่อมาพิธีแต่งงานที่เรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความอบอุ่น ถูกจัดขึ้นที่ศาลาเก่าแก่กลางไร่อ้อยขวัญฤดีในชุดเจ้าสาวผ้าฝ้ายสีขาว ยืนเคียงข้างชาลีผู้เป็นสามี ทั้งคู่กำลังป้อนน้ำอ้อยคั้นสดให้กันแทนการดื่มไวน์หวานกว่าน้ำอ้อยก็ชีวิตคู่ของเรานี่แหละครับ ชาลีกระซิบข้างหูของเธอ ขวัญฤดียิ้มอย่างมีความสุขเธอรู้ว่าการรอคอยและการทำงานหนักในไร่อ้อยแห่งนี้ ได้นำพาความรักที่หอมหวานที่สุดมาให้เธออย่างแท้จริง ด้วยมนต์แห่งรักกลางไร่อ้อย เรื่องสั้นฟังเพลินตามจินตนาการ ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ ในคลิปต่อไปลุงชาย และน้องแนนซี่ขอขอบคุณสำหรับผู้ติดตามทุกท่านสวัสดีครับ